ทางปภ.กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ออกมาเตือนว่า 17 จังหวัดให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากครับพี่น้องในเรื่องนี้นายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือตัวย่อปภ.ได้บอกว่าจากการคาดการณ์สภาพอากาศโดยกรมอุตุนิยมวิทยาว่าอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ซึ่งจากการประเมินวิเคราะห์สภาพอากาศสถานการณ์น้ำก็พบว่ามีพื้นที่บางส่วนแล้วครับที่มีความเสี่ยงอาจจะเกิดสถานการณ์ภัยต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำเนื่องจากว่าการระบายน้ำมันไม่ทันและระดับน้ำโขงมันเปลี่ยนแปลงครับโดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ดังต่อไปนี้ครับเอาพี่น้องที่ฟังทางบ้านผ่านหอกระจายข่าวฟังกันให้ดีว่าจังหวัดของตัวเองต้องเฝ้าระวังสถานการณ์หรือไม่ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 กรกฎาคมนี้ดังนี้นะครับภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาน่านและจังหวัดตากครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานก็ได้แก่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับสำหรับภาคกลางก็ต้องที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับส่วนภาคใต้ก็ต้องที่จังหวัดระนองและพังงาเอาเมื่อทราบกันแบบนี้แล้วพี่น้องที่รักทั้งหลายทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.ก็ได้ประสานแจ้งจังหวัดและปภ.เขตเตรียมพร้อมรับมือกันแล้วครับและก็เตรียมพร้อมเข้าเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ในทันทีทันใดที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยขึ้นนั่นเองครับพี่น้อง